สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาชิวๆกับยายอีกแล้วนั่นก็คือเราจะไปทะเลกันค่ะ
ทะเล
นี่นะคะคุณยายค่ะ
อะไร อ๋อ ยาย
นี่นะคะ คุณยาย
เราจะไปสะทะเลทะเลกันนะคะ
เราเดินตามคุณยายไปเลยค่ะ นี่ค่ะ
ฉันเห็นร้านที่เคยไปซื้อกัน
นี่นะคะ ค่ะ
ตรงนี้เขาก็จะเป็นร้านเอ่อ drop in ร้านเดนมาร์กนะ ตรงเนี้ยอะอาหารอร่อย เคยมาทานยายเคยมาทาน
นะคะ
อือฮึ
ถ่ายไกลๆยายหน่อย
โอเค ไม่รู้เขาเปลี่ยนเจ้าของหรือยัง ร้านปิด
นี่นะคะ
ไม่ปิดสิ ขายอยู่
ค่ะ
อ้าวทำไมเปลี่ยนธงนอร์เวย์วะ คนนอร์เวย์มาซื้อแล้วเหรอ
นี่นะคะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ
เขาไม่ให้นั่งกินในร้านไง
นี่นะคะ
เออ take away ตอนทะเลเขาก็จะเอ่อ สั่งกลับบ้าน take away นะคะ ร้านอาหารฝรั่งแต่ก็ต้อง เขาเขาไม่ให้นั่งกินในร้านเลย ให้ห่อกลับบ้านหมดเลย ก็จะเงียบๆแบบนี้แหละ อันนี้จะเป็นร้าน drop in
นี่นะคะ นี่นะคะร้านดอกอิน
แล้วเราจะไป ไปที่ชายทะเลกัน
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออพาร์ตเมนต์นะคะ ที่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ของเราเลยนะคะ
เขามีการ์ดเสียบออกใช่ไหมเขามีห้องน้ำ
นี่นะคะ
ระเบียงเขาจะมีนิดเดียวเห็นไหมแค่เปิดกระจกออกมาดูได้
เนี่ยดูป้ายเขาห้องว่างให้เช่าเอเชียบีช เอเชียบีชอพาร์ตเมนต์
บ้าบ้าบ้าแอบแอบแอบ
นี่นะคะ
รถใหญ่มาก
พี่ถือกระเป๋าเลยดิ มันห้อยอ่ะ
แซง
อุ๊ย
รถรถเบาๆหน่อย
เกิดการ
รถเยอะ
แมวกัน
แอบแอบ
<laughs> นี่นะคะ
เออจะนั่งกินอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้จะนั่งอืดก็ไม่ได้ สวนสาธารณะ ขายให้เขาที่ทำงาน บ้านหลังนี้เขาจะขายตั้งนานแล้ว เออเห็นเขาติดป้ายตั้งนานแล้ว เออ เออจะ ดู คือปกุศ ฮะกระถินใหญ่ ต้องมา อันนี้อันนี้เห็นติดขาย
ระวังตกร่อง
กินมาจับขายายจะเข้าไปอีก ทำกระเด็นกระดอนออกมา เห็นที่ส่งมา เยอะที่ร้าน เป็น
คือ
เข้ากับที่อายนะ แต่มันใกล้ทะเลนะ ใกล้ทะเลเขาขายทะเล อืม ทะเลแต่ว่าทะเลมันดี มีพื้นที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ เขาทำเที่ยว วันนี้เราก็มารีวิวบางเสร่นะคะ ถูกไปแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังเล่นอยู่เลยสอง เอกมานี่ก็ ไม่มาออกกำลังกายเลย ก็อ้อมเข้าทางโน้นเลยใช่ไหม เราเราออกทางนี้ทางทะเล
มันไม่ได้เลี้ยง
เออทางไหนก็เอาไปขึ้นเดินทางโน้นก็ แล้วทางนี้จะเข้าทาง แถวตลาดนั่นเหรอ นี่ ไป แล้วต้องเดินตรงนี้ อ๋อไปดูซิว่าแต่เขามีร้าน
ก็จะมีค่ายลูกเสือนะคะ
วันนี้จ้าวันนี้ยายหญิงพากินพาเที่ยวจะพามาชมทะเลบางเสร่นะคะ อย่างมืดเลย จ้ะ โอเคป่ะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะที่ทะเล
ด้านหน้าของเราก็จะเป็นทะเลนะคะ แล้วก็มาตอน มืดๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ยายหญิงพากินพาเที่ยวพามาถึงทะเลแล้วนะคะ
ยกขึ้นให้มันเห็นทะเลเยอะๆ
เออ มาชมบรรยากาศที่ทะเลนะคะ มาสูดอากาศที่ทะเลค่ะ
อันนี้จะเป็นทะเลบางเสร่นะคะทุกคน บรรยากาศที่ทะเลสวยมากเลยนะคะ ลมเย็นน้ำ น้ำกำลังพอดีนะคะ
น้ำขึ้นนะเนี่ยน้ำขึ้น
น้ำ
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นเหรอคะ
อืมน้ำ ทุกทีมาน้ำจะไม่เยอะขนาดนี้ ทีม ตรงนู้นน่ะจะเป็นเอ่อพัทยา จอมเทียนพัทยา
ทะเลฝั่งทางด้านนู้นนะคะ มันจะเป็นทะเลจอมเทียนกับพัทยานะคะ
ป้าเจิดน้ำขึ้นมากเลย
ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของบางเสร่กับสัตหีบนะคะ ทุกคน ลมเย็นมากเลยนะคะ ทุกคน คุณยายอยากมานะคะ
ไปดูเห็นลายเต็มเลย
อันนี้เราป้องกันโควิดอย่างดีนะคะ เราใส่แมสออกมากันทุกคนนะคะ ถ่ายรูป
หญิงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะ ทานเอ่อข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งนะคะ ก็เลยมามาสั่งไปทานที่บ้านนะคะ เพราะว่าไม่อยากไปกินในร้านเพราะคน เยอะ กลัวโควิดค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านอ่าวทะเลนะคะ
นู่นค่ะหน้าร้าน
นี่นะคะอ่าวทะเล
เดิน
เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ แต่ด้วยความที่เรามาตอนดึกนะคะ มันก็จะเลยมืดๆแบบนี้นะคะ
แล้วก็โควิดด้วยนะคะ ก็จะไม่มีคนนั่งที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีแต่บริการสั่งกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ร้านอ่าวทะเลนะคะ ทุกคน ตรงนี้จะมีที่ถ่ายรูปด้วย แต่ว่าเรามามืดนะคะ
ตรงนั้นนะคะ นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ร้านอ่าวทะเลนะคะ จะอยู่หลังวัดทรงเมตตา เอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> อยู่หลังวัดบางเสร่คงคารามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ
เรากำลังจะกลับที่อพาร์ตเมนต์เราแล้วนะคะ
นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด
กด subscribe และที่
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ กดข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้ช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ